เวลาที่เราได้ไปไหว้พระขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนั้น เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยขอใน4ข้อที่จะกล่าวถึงนี้ แม้มันจะมีคนได้ แต่ว่าเทวดาเองก็ไม่ได้อยากจะสนับสนุนให้ได้เท่าไหร่ ควรจะขออะไรให้สมเหตุสมผลสักหน่อย ไม่ควรจะเกินตัวเกินฐานะจนเกินไป เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เองนั้นก็อยากจะให้พรกับคนที่เหมาะสมเหมือนกัน เอาละมาดูกันว่าโบราณเขาถือ4อย่างที่ไม่ควรขอนั้นมีอะไรบ้าง ข้อที่1ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะขอให้ตัวเองถูกหวยรางวัลต่างๆ เพราะว่าหากตัวเลขจะออกอะไรแล้ว เทวดารู้ คนทั้งโลกมีคนขอกี่คนกัน คนทั้งประเทศมีคนขอกี่คนกันในแต่ละงวด หากท่านจะให้ก็คงรวยกันไปหมดประเทศแล้วว่าไหม ควรจะขอให้รวยแต่พอดี ขอให้มีงานเข้ามาตลอด ขอให้มีเงินอะไรก็ว่าไป ขอให้มีสติเพื่อที่จะได้ใช้ในการทำงานเป็นต้น เวลาจะขอพรก็ควรขอแต่สิ่งดีๆ และขอดีต่อตนเองและผู้อื่นด้วย ไม่ควรจะไปเบียดเบียนอะไรใครด้วย ข้อ 2 ขอให้ไม่มีมารมากวน ก็ไม่ควรเหมือนกัน บางทีชีวิตเองก็ต้องมีบททดสอบจากมารเหมือนกัน ลองนึกถึงคำที่กล่าวว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด เจอมารสักครั้งหนึ่งเป็นการสร้างบารมีให้กับตนเองได้เลย ข้อที่ 3 การขอให้ไร้โรคภัยก็ไม่ควร เพราะบางทีขอเทวดาไป แต่ว่าตนเองกลับดูแลตัวเองไม่ดีเอง กินไม่เลือก ไม่รักสุขภาพ ประมาทกับการใช้ชีวิต เทวดาก็ให้พรแบบนี้ไม่ได้เหมือนกัน ฉะนั้นข้อนี้ควรจะได้มาจากการดูแลตัวเองจะดีกว่า หากไม่อยากจะมีโรคภัยก็ควรจะใช้ชีวิตให้ห่างไกลโรคด้วย ข้อ 4 ไม่ต้องขอพรให้ตนเองสมหวังทุกอย่างก็ได้ เพราะมันเป็นเรื่องยากมากๆเลย หากอยากจะสมหวังกับอะไร ก็จงพยายามลงมือทำมัน ไม่ใช่มานั่งพนมมือไหว้ ขอเทวดา มันน่าลำบากใจที่จะให้นะ เวลาจะสมหวังกับอะไรนั้น นอกจากพยายามเต็มที่แล้ว คนนั้นก็ต้องเป็นคนดี มีบารมีสูงพอสมควรที่จะเหมาะสมที่จะได้รับสิ่งนั้นๆด้วย แต่ว่าจะอะไรก็ตาม ต่อให้สมหวังหรือไม่ ทุกอย่างมันล้วนมีเหตุผลของมันเสมอ ก็ไม่เชิงว่าจะขอไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่าบางทีมันก็ไม่ควรจะทำให้เทวดาลำบากใจจะให้พรเกินไป ฉะนั้นก็ขอให้มีสติปัญญาการงานอาชีพอะไรเหล่านี้จะหนุนให้ชีวิตดีขึ้นได้และนอกจากการนั่งขอพรแล้วถ้าอยากจะประสบความสำเร็จร่ำรวยก็ควรจะต้องรู้จักบริหารเวลาชีวิตบริหารการเงินบริหารทุกอย่างให้ดีแล้วมันจะดีไปเองหากคุณทำดีมากพอทุกอย่างแล้ว ต่อไปเรามาดูหัวข้อเคล็ดลับการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ถูกต้องสำเร็จผลได้ดังใจทำอย่างไร การกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างถูกต้องและขอพึ่งบุญท่านดลบันดาลให้สำเร็จผลได้ดังใจปรารถนาการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้บรรลุผลนั้นเกือบทุกท่านที่กราบไหว้ก็มักจะบนบานหรือพยายามติดสินบนแทนที่จะไปขอพรขอบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยเหลือซึ่งเรื่องนี้ต้องเข้าใจเสียใหม่ให้ถูกต้องแล้วท่านจะได้พรจากท่านได้บุญมาเพิ่มเพื่อให้ท่านได้มีบุญมากพอที่จะผ่านวันเวลาและเรื่องที่ร้ายในชีวิตไปได้ ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นท่านเป็นใครทำหน้าที่อะไรและช่วยอะไรเราได้บ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นท่านเป็นดวงจิตวิญญาณชั้นสูงซึ่งในอดีตท่านเป็นปุถุชนคนธรรมดาเหมือนกับพวกเราทั้งหลายแต่ท่านได้สร้างสะสมบารมีมากมายเมื่อท่านตายไปแล้วท่านจึงไปเกิดใหม่ในชั้นของพรหมในชั้นของเทวดาในระดับต่างๆกันแต่ทุกท่านมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจเหนือมนุษย์หลายเท่าจนประมาณค่ามิได้ โดยทั่วไปแล้วหลายท่านที่อยู่ในชั้นสูงนั้นท่านกำลังบำเพ็ญเพียรกำลังก้าวเข้าสู่ความหลุดพ้นหรือให้เป็นไปตามจิตอธิษฐานของท่านในการปรารถนาในระดับต่างๆเช่นปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ปรารถนาไปสู่พระนิพพานเป็นต้นท่านเหล่านี้จึงไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงที่จะมายุ่งกับกิจของมนุษย์เพราะท่านกำลังปฏิบัติธรรมมุ่งไปสู่เส้นทางของท่านอยู่และขอให้ทราบว่าท่านนั้นอยู่ห่างไกลมนุษย์มากบนวิมานของท่านไม่มีทางมาเข้าใกล้มนุษย์เพราะมนุษย์นั้นตัวเหม็น เพราะมนุษย์เป็นผู้ฆ่าสัตว์กินสัตว์ทุกประเภทเสพกามและทำความชั่วนานับประการและไม่มีการอวตารไม่มีการมาสิงร่างของคนเป็นอันขาดถ้าท่านต้องการเวลากลับมาเกิดเพื่อสร้างบุญบารมีท่านจะมาทั้งดวงจิตไม่มีการแยกดวงจิตดังที่พวกร่างทรงทั้งหลายชอบแอบอ้างแต่อย่างไรก็ตามยังมีเทวดาที่อยู่ในชั้นที่มีบุญบารมีน้อยกว่า ที่แม้จะกำลังปฏิบัติธรรมอยู่แต่ก็ยังมีกิเลสอยู่บ้างและในบางองค์นั้นก็ยังมีภาระหน้าที่คุ้มครองพระพุทธศาสนาคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูปที่สำคัญของแผ่นดินคุ้มครองนรกและสวรรค์และดูแลทุกสุขของมนุษย์ทั้งเพื่อผดุงในความดีงามให้อยู่บนโลกและหลายท่านยังมีห่วงบางอย่างตามแรงจิตอธิษฐานของท่าน ดวงจิตวิญญาณชั้นสูงทั้งสองประเภทนี้ก็เหมือนกันก็คือท่านมักนิยมมาร่วมโมทนาบุญเมื่อมนุษย์นั้นทำความดีสร้างบุญกุศลต่างๆและเชื้อเชิญท่านที่ท่านมาร่วมนั้นเพราะท่านอยู่ในฐานะที่รับบุญกุศลได้แตกต่างจากพวกชั้นต่ำหรือพวกเปรตพวกสัมภเวสีดวงจิตวิญญาณเร่ร่อนที่มีเพียงบางจำพวกเท่านั้นที่มารับบุญกุศลที่มนุษย์นั้นอุทิศส่งไปให้ได้ท่านเหล่านี้บอกแล้วเป็นผู้ที่มีบุญมากเราจึงต้องขอบุญท่านให้เป็นคงปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่ท่านขอเป็นความต้องการที่เกิดจากความอยากในด้านต่างๆที่ท่านพึงปรารถนาให้ได้สิ่งนั้นมาซึ่งขอกล่าวโดยตรงๆว่าหากท่านเป็นคนชั่วช้ากระทำกรรมเลวๆไว้ต่างๆมากมายพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านเหล่านั้นคงไม่สามารถดลบันดาลให้ท่านพบเจอสิ่งที่ดีงามได้ท่านคงจะต้องรับกรรมที่ท่านได้กระทำมาแล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านกราบไหว้บูชานั้นล้วนแต่ดลบันดาลให้ทุกท่านประกอบคุณงามความดีทั้งนั้นการไหว้นั้นต้องเป็นการกราบไหว้เพื่อระลึกถึงคุณความดีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์การที่เรารู้จักนอบน้อมเคารพบูชาทำให้เราเป็นที่รักบูชาท่านที่ควรบูชาและไม่ประมาทระวังรักษาตัวอยู่ตลอดเวลาดังนั้นการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งแรกที่ได้ก็คือการมีสติมีการระลึกได้ถึงคุณงามความดีและบุญกุศลของตนเองและผู้อื่นผู้ที่ระลึกได้ถึงการกระทำของตนตลอดเวลาย่อมเป็นผู้ที่มีความทรงจำเป็นเลิศ นอกจากนั้นยังเป็นผู้ที่มีความสามารถในการพินิจพิเคราะห์เรื่องต่างๆเป็นผู้ไม่เสียเปรียบเป็นผู้รู้ซึ้งถึงความเป็นไปของโลกเป็นผู้พร้อมที่จะชนะอุปสรรคและพบกับความสุขสงบดังใจปรารถนาหลังจากฝ่าฟันอุปสรรคนั้นแล้ววิธีขอพรจากพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับในทางพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตกับองค์พระพุทธรูปเจดีย์องค์พระสถูปหรือสิ่งก่อสร้างใดๆก็ตามจะเริ่มจากจิตบริสุทธิ์ของผู้สร้างหรือคนสร้างเป็นสำคัญถ้าผู้สร้างเป็นระดับพรหมเทพเทวดาก็จะมีพลังมากเพราะท่านเป็นผู้มีบุญมากกว่ามนุษย์ เรียกว่ายิ่งผู้สร้างนั้นมีบุญมากเท่าใด พลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์นั้นก็จะยิ่งมากตามไปด้วย เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นพระอรหันต์ เป็นพระอริยสงฆ์ก็จะยิ่งมากขึ้นด้วย ถ้าเป็นผู้มีบุญก็จะยิ่งมากกว่าคนธรรมดา พลังที่เพิ่มในส่วนที่สองเพิ่มขึ้นด้วยจิตบริสุทธิ์ ด้วยบุญบารมี และการไหว้สักการะของคนที่มากราบไหว้ด้วยจิตที่บริสุทธิ์มารวมกันเป็นจำนวนมาก และปวงพรหมเทพเทวาท่านลงมาร่วมอนุโมทนาในบุญนั้น และที่สำคัญท่านจะช่วยปกปักรักษาองค์พระพุทธรูป หรือสถานที่ที่บรรจุบุญบารมีนั้นไว้ตามอายุไขของพรหมเทพเหล่านั้น พระพุทธรูปนั้นถ้าไม่มีการสักการะบูชาก็เป็นเพียงก้อนหิน ก้อนเหล็กธรรมดาเท่านั้น เจดีย์ถ้าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ก็เป็นเพียงก้อนอิฐที่ก่อขึ้นมาเท่านั้นเช่นกัน พลังที่เพิ่มขึ้นในส่วนที่3มาจากมนต์คาถาอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีจารึกไว้ในแต่ละสถานที่ เพราะทุกอักขระนั้นมีพลังอำนาจบุญบารมีบรรจุอยู่ ทุกบทสวดมนต์นั้นเป็นสิ่งที่ดี สวดแล้วดี สวดแล้วเป็นมงคล ส่วนเรื่องการบนบานที่คนทั่วไปเมื่อไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น เป็นการขอร้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย เมื่อสำเร็จแล้ว มีการให้สิ่งตอบแทน ถือว่าติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องนี้ไม่แนะนำให้ทำ แต่แนะนำให้ตั้งจิตภาวนา อธิษฐานให้ได้ในสิ่งที่ตนต้องการ ที่สำคัญเมื่ออธิษฐานแล้วต้องสร้างเหตุให้ตรงกับที่อธิษฐานไว้ เมื่อใดที่เหตุปัจจัยลงตัว สิ่งที่อธิษฐานจะสำเร็จผลแล้วไม่ การตั้งจิตอธิษฐานนั้นเหมือนการล็อกเป้าหมายที่เราอยากได้ อยากเป็น อยากมี ซึ่งเป็นผลและยังไม่เกิด ไม่เพียงแต่ศาสนาพุทธเท่านั้นที่พูดถึงปาฏิหาริย์ของการอธิษฐาน เกือบทุกศาสนานั้นมีการบันทึกเรื่องนี้ไว้มากมาย สิ่งที่ทำให้เกิดนั้นคือเหตุที่มาจากการทำกรรมดีสม่ำเสมอ มากพอ นานพอ จนบุญนั้นเต็ม เมื่อถึงเวลาส่งผลนั้น จะทำให้คนผู้นั้นได้รับในสิ่งที่ตนเองปรารถนา ขอให้เข้าใจก่อนว่าการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ท่านจะช่วยอวยพรให้พรแก่ผู้ทำกรรมดีเท่านั้น ช่วยดลใจให้ทำกรรมดีเพื่อให้ผลนั้นออกมาเร็วตามที่ใจปรารถนา ไม่ได้สั่งให้กรรมดีนั้นออกผลเร็วเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีอำนาจพอที่จะไปสั่งกรรมได้เพราะกรรมบางกรรมต้องเป็นไปตามเวลาตามหน้าที่ตามลำดับเหมือนกับเราปลูกต้นมะม่วงด้วยเมล็ดพันธุ์ซึ่งต้องใช้เวลาถึง 4-5 ปีถึงจะได้กินผลมะม่วงที่แสนหวานไม่ใช่ปลูกเพียงวันสองวันแล้วมะม่วงจะออกลูกสิ่งที่สั่งและควบคุมกรรมไว้ก็คือกฎแห่งกรรมที่ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วและทั้งกรรมดีและไม่ดีจะส่งผลเมื่อไหร่นั้นขึ้นอยู่กับปัจจัย3อย่างประกอบกันทั้งวัตถุที่เกิดกรรมประโยคหรือความพยายามและเจตนา คนที่มีฐานะดีร่ำรวยทำอะไรก็สำเร็จทุกประการนั้นเป็นเพราะกรรมดีนั้นส่งผลมีกำลังมากกว่ากรรมไม่ดีเริ่มตั้งแต่กรรมแต่งให้เกิดกรรมสนับสนุนหรืออีกหลายกรรมที่เกี่ยวข้องแต่คนที่ยากจนทำอะไรไม่สำเร็จทำอะไรก็ติดขัดเป็นเพราะผลแห่งกรรมไม่ดีนั้นส่งผลมากกว่ากรรมดีที่เคยทำและไม่ยอมสร้างกรรมดีในชาตินี้มาช่วยต่อให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศไทยทั่วโลกก็ไม่ได้เกิดผลอะไรเลยกรรมดีนั้นจะสร้างบุญบารมีให้ติดตัวไปในทุกชาติด้วยการทานศีลเจริญภาวนาที่รวมกันเป็นบุญกิริยาวัตถุ10ที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้การไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเราไปไหว้บูชาพระคุณความดีของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องเตือนใจให้ระลึกและปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ สำหรับเครื่องเซ่นไหว้นั้นที่หอบหิ้วกันไปไหว้เพื่อหวังจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นพอใจในความเป็นจริงแล้วไม่มีประโยชน์อะไรกับท่านเหล่านั้น พระพุทธรูปเป็นรูปสมมุติที่สร้างขึ้นแทนองค์พระพุทธเจ้าเราเอาข้าวเอาผลไม้เอาเห็ดเป็ดไก่ไปถวายแล้วรูปสมมุติแล้วพระพุทธรูปที่เป็นปูนเป็นหินนั้นท่านฉันได้หรือไม่ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนขอให้เชื่อโดยมีเหตุผลรองรับให้เชื่อโดยใช้ปัญญาพิจารณาอย่าปลงใจเชื่อด้วยการฟังตามกันมาด้วยการลือสืบๆกันมาด้วยการอ้างตำราหรือคัมภีร์ มีครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้เสมอว่าไม่จำเป็นต้องถวายข้าวเครื่องเซ่นไหว้พระพุทธรูปแต่ควรบูชาพระคุณของพระพุทธเจ้าด้วยการอามิสบูชาคือดอกไม้ธูปเทียนและจะเป็นการบูชาที่ดีที่สุด ต้องบูชาด้วยการปฏิบัติบูชาคือบูชาด้วยการปฏิบัติตัวให้ดีถูกทำทางกาย วาจาและใจหมั่นให้ทานถือศีลภาวนา รวมทั้งการทำความดีต่างๆโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนแต่ถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับพรหมเทพเทวดาทั้งหลายบางพวกนั้นรวมถึงบริวารทั้งหลายอาจจะต้องมีเครื่องเซ่นไหว้ตามความเหมาะสมและยิ่งได้ไหว้สักการะท่านเสร็จแล้วนำไปแจกเป็นทานก็จะยิ่งได้บุญในเรื่องนี้ก็ขอให้ใช้สติในการพิจารณา